สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มี 10 คู่มาฝากกันครับ จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับ ไปกันที่รายการไทยลีก สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดในเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกำลังเข้าฟอร์มสุดๆครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ยอดเยี่ยมครับ 3 นัดล่าสุดชนะต่อเนื่องจากทุกรายการแถมไม่เสียประตูเลยนะครับส่วนทางกับเมืองทองยูไนเต็ดที่แพ้มา 3 นัดติดครับฟอร์มเกมเยือนก็ไม่ไหวจะเชียร์จริงๆนะฮะไม่ชนะใครมา 6 นัดต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ 0.25 คู่ที่ 2 ครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดพบกับเบอร์ลี่ในเวลา 4 ทุ่มเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีผลงานการเฝ้ารังที่ยอดเยี่ยมครับชนะมาทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะในช่วง 4-5 นัดที่ผ่านมาครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาต้องเจอกับเบอร์ลี่ทีมที่ต้องหนีตกชั้นเพราะฉะนั้นพวกเขาสู้เต็มที่แน่นอนนะฮะอย่างน้อยเบอร์ลี่ผมมองว่าน่าจะยันเสมอเอาไว้ได้ในเกมวันนี้ครับถึงแพ้ก็ไม่น่าแพ้ขาดครับเพราะว่าโจทย์เปิดมาให้เบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะฮะพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเบอร์ลี่ที่ 1.25 สำหรับคู่นี้เป็นคู่ VIP ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีครับขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้ในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ให้ในนั้นก่อน 2 ทุ่มเพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านเข้าไปรับแนวทางคู่นี้กันได้เลยนะครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงทางเข้ากลุ่มคือ @jk1688 หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันครับคู่ที่ 4 ครับซันเดอร์แลนด์เจอกับบอร์นมัธในเวลา 4 ทุ่มครับบอกว่าถ้าจะให้ฝากความหวังไว้ที่บอร์นมัธว่าจะบุกมาแชร์แต้มออกไปผมว่าน่าจะยากอยู่ครับผลงานการออกไปเยือน4นัดล่าสุดนั้นไม่ชนะใครครับวันนี้ต้องมาเจอซันเดอร์แลนด์ที่ฟอร์มดีมาตลอดตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลนะฮะเล่นในบ้านก็แพ้ยากเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองซันเดอร์แลนด์ที่ 0.25 คู่ที่ 5 ครับเอเวอร์ตันเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเอเวอร์ตันช่วงหลังนั้นกำลังเข้าฟอร์มครับชนะมา 2 นัดติดแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 3 นัดต่อเนื่องนะฮะส่วนทางกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ไม่ชนะใครในเกมนอกบ้านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับแถมนัดล่าสุดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์มาด้วยครับก็น่าจะส่งผลต่อสภาพจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสภาพความฟิตก็คงไม่เต็มร้อยนักสักเท่าไหร่ครับถ้าจะให้ลุ้นว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะคว้า 3 แต้มผมว่ายากไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอเวอร์ตันต่อเสมอคู่ที่ 6 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับฟูลแลมในเวลาตี 3ฟูลแลมเล่นนอกบ้านแพ้ต่อเนื่องมา 5 นัดติดครับในขณะที่สเปอร์เล่นในบ้านนั้นก็ไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกันเช่นเดียวกันครับแต่อย่างน้อยวันนี้ได้เล่นในบ้านครับท่ามกลางเสียงเชียร์ผมว่าฟูลแลมไม่น่าที่จะต้านทานสเปอร์ได้ไหวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ 0.25 คู่ที่ 7 ครับในรายการบุนเดสลีกาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเลเวอร์คูเซนเล่นในบ้านได้โหดมากเลยนะครับ3นัดล่าสุดนั้นชนะแล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้ทั้ง 3 นัดยิงรวมกันทั้งหมด 10 ประตูครับวันนี้ได้เล่นในบ้านได้เปรียบกว่าผมว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเลเวอร์คูเซนต่อเสมอคู่ที่ 8 ครับในรายการลาลิกาสเปนบาร์เซโลนาเจอกับอาลาเบสในเวลา 4:15 น.อาลาเบสไม่ชนะใครนอกบ้านมา 3 นัดติดแบบทำประตูไม่ได้แล้ววันนี้ต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาที่เพิ่งจะหงุดหงิดกับการแพ้เชลซีในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมเยือนมานัดล่าสุดผมว่าอาลาเบสเตรียมตัวแพ้ยับกลับไปได้เลยครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเล่นในบ้านได้โหดมากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปบาร์เซโลนาที่2ลูกคู่ที่9ครับในรายการกัลโช่เซเรียอายูเวนตุสเจอกับกายารีในเวลาเที่ยงคืนยูเว่ช่วงหลังก็ฝืดไปหน่อยนะฮะเสมอไปหลายนัดเหมือนกันนะฮะในช่วงที่ผ่านมาครับผมมองว่าวันนี้น่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะกายารีไปเท่านั้นไม่น่าข้ามโจทย์ที่ได้หมายครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองกายารีที่ 1.5 คู่ที่10ครับเอซีมิลานเจอกับลาซิโอในเวลา 2:45 น.ผมว่าช่วงหลังลาซิโอเองก็ไม่แย่นะครับเชื่อว่าถ้าพวกเขาสามารถรักษาเกมรับให้เหนียวแน่นได้ก็น่าจะสร้างความยากลำบากกับเอซีมิลานได้พอสมควรครับเอซีมิลานเองก็เป็นทีมที่ไม่ได้ยิงประตูเยอะด้วยครับที่ผ่านมาก็ชนะด้วยการเฉือนชนะมาทั้งนั้นนะฮะผมมองว่าโอกาสเสมอก็เป็นไปได้ครับหรือว่าเอซีมิลานก็เฉือนชนะแต่ไม่ข้ามโจทย์ที่ได้มาเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองลาซิโอที่1ลูกและนี่คือทั้งหมด10คู่ประจำวันเสาร์ที่29พฤศจิกายน2568ครับขอทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ